จากสิริบรรศพที่ปรึกษาพิเศษ ประจำสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาพร้อมด้วยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ลงพื้นที่โรงเรียนบ้านปอนตำบลบ้านปอนอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านตรวจเยี่ยมการซ่อมแซมอาคารโรงเรียนซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาส่งผลให้อาคารเรียนและอุปกรณ์การเรียนการสอนเสียหายทั้งหมด จากเหตุอุทกภัยดังกล่าวสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนห้าหลังซึ่งคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จในวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ โอกาสนี้คณะยังได้เยี่ยมแนะนำจัดเตรียมพื้นที่ปลูกผักปลอดสารพิษตามโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยเพื่อนำผลผลิตมาประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียนช่วยลดรายจ่ายของโรงเรียน ด้านโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์จัดเจ้าหน้าที่ให้บริการตรวจสุขภาพให้แก่ครูและนักเรียนพร้อมตรวจคัดกรองพัฒนาการให้กับเด็กนักเรียนตรวจสุขภาพฟันและเคลือบฟลูออไรด์ให้แก่นักเรียนในทุกระดับชั้นถือเป็นการดูแลนักเรียนซึ่งอยู่ในโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลให้สามารถเข้าถึงการแพทย์ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในยามยากลำบากช่วงฤดูฝนแบบนี้ค่ะ